ระวังนะกระโปรง
หลิงพูดดังนิดนึงนะลูกพูดดังนิดนึงเนาะ
เขาอุตส่าห์เช็ดแหมให้ถือให้หน่อยขอถือหน่อย
โอเคนะอ่ะ
ค่ะ
หลิงบอกว่าความฮอตของเรามันไม่เบาลงเลยเนาะมันก็แบบพรีเซนเตอร์ก็เข้ารัวๆอะไรอย่างเงี้ยบอกเอาหัวจดเท้าตอนเนี้ยเหลืออะไร
เออ
เหลืออะไรบ้าง
บ้างเนาะ
เหลืออะไรบ้าง
เอาขอคำตอบหน่อย
โปรตีนยังไม่เข้าเลยค่ะ
เอา
หนูกินบ่อยมาก แล้วก็ชุดสปอร์ตก็ยังไม่เข้าอ่ะหนูออกกำลังกาย ค่ะ
เขาเรียกว่าก็คือตอนนี้ยังเปิดรับอยู่นะ
ยังเปิดรับเสมอค่ะ สามารถติดต่อได้ทางช่อง3นะคะ หรือว่าพี่แหม่มนั่นเอง
จริงๆเข้ามาเยอะขนาดไหนแล้วหลิงตอนเนี้ยมีประมาณกี่สิบตัวแล้ว
อะไรนะคะ
นับไหม30 40 50
แต่เขารับอยู่
น่าจะประมาณ 50,000
ข้อมือตัว เยอะอยู่นะ
โอ้โห
50,000 กว่าตัว
อันนี้ข้ามศตวรรษเลยนะ
อันนี้ตัวที่ 50,000
อันนี้คนไทยมัน
อ่ะ
เรื่องเลย
อันนี้นะคะตัวที่50,000
โอเค อ่ะพอมาทีเนี้ยมันก็คือต่อตัวเองก็คือธุรกิจตัวเองก็ เปิดใหม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างตอนนี้
ค่ะตอนนี้ใช่เปิดใหม่เป็นคองกีโรสซึ่งก็คือข้าวหมูแดงนะคะขายอยู่ที่ข้างๆสามย่านเลยค่ะ ใช
ทำไมถึงทำร้านข้าวหมูแดง
่ จริงๆเคยเปิดแล้วช่วงโควิด ที่จตุจักรค่ะซึ่งแบบลูกค้าก็ติดแต่ว่าพอสัญญามันหมดไปแล้วก็เลยไม่ได้มีโอกาสทำต่อ ใช่
เห็นมีไปตรวจไซต์งานเองด้วยเหรอะคะ
ใช่ใช่ค่ะงานเราก็ดูแลเองทุกอย่างกับน้องน้องชายซึ่งอันนี้ก็คือ
ครับ ข้าวหมูแดงเราเป็นพิเศษกว่ายังไงความยังไงเออมันยังไง
เออต้นตำรับยังไงเจ้าเก่าเจ้าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้าใหม่ ตั้งเมื่อวาน
หรือว่าเจ้าใหม่เลย
สุดละ
เจ้าใหม่เพิ่งตั้งเมื่อวาน
สุดใหม่
มันพิเศษยังไงอ่ะมันพิเศษยังไงไหนไหน
สูตรใหม่เหรอ
พิเศษ
ไหนดิ ลุย
ความพิเศษก็จะอยู่ที่ว่าเป็นสูตรของ เราเองค่ะก็คือ
ที่สามย่าน
ของน้อง
อ่า
ที่หมักเองทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอนเลย
เห็นว่าเป็นสูตรของตระกูลฟอง
ใช่สูตรตระกูลของเรา
มันเป็นยังไงพิเศษกว่า
ต้องไปกินนะคะคือตอนนี้มีหมูแดงมีไก่ซึ่งมันนุ่มมากรสชาติจะมีความแบบ
โอ้โห
อร่อยจุซี่นุ่มหอมซิ้วกินกับพริกเผาก็
เออ
พริกเผา
จะมีความกลิ่นหอมของ พริก แล้วก็มีกินกับซอสด้วย
มันต้องตรง
เรียกได้ว่าลงตัวรสชาติกลมกล่อมนะคะใครที่สนใจก็สามารถกดสั่งที่
มันต้องมี เฮ้ย
Grab ได้เลยค่ะ
เสิร์ฟเองด้วยไหมครับเสิร์ฟเองไหมฮะ
เสิร์ฟเอง
ตอนนี้ยังเนื่องจากว่าเรามีพรีเซนเตอร์50,000ตัวยัง
อ๋อ
เออ
ไม่สามารถเสิร์ฟเองได้
จริงๆจริงๆหลิงทำเป็นไหมอะ
คะ
ทำเป็นไหมหรือว่า
เออสับสับ
หลิงอ่ะหลิงสับมันมีช่วงโควิดที่แบบไปช่วยน้องหนูก็แบบช่วยเสิร์ฟช่วยสับอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
ใช่ช่วยสับสับหมู
สับ ปักปักปักเอ
ปะปะเอ
ใช
อ
อ่
ใช่แต่ว่าถ้าวันไหนว่างก็จะไปหน้าร้านซึ่งตอนนี้ ยังไม่ได้เปิดแบบนั่งให้นั่งกินแค่แบบเปิดออนไลน์ใน Grab
เป็นออนไลน์อย่างเดียว
ใช่ตอนนี้ก็ยังออนไลน์อย่างเดียว Grab ชื่อ Kong Kee นะคะ KEE ค่ะ
หลิงหลิงทีเนี้ยตอนเนี้ยยุคเนี้ยเนาะเศรษฐกิจมันก็ไม่ได้แบบว่าไหลลื่นอะไรอย่างเงี้ยเรามาเปิดช่วงเนี้ยเรากังวลอะไรไหม
ค่ะ อืมหลิงมองว่า ทุก หมายถึงว่าทุกช่วงก็จะมีโอกาสของมันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่ทำก็ไม่รู้จะทำตอนไหนซึ่งหลิงคิดว่าเอออยากคิดเยอะก็ทำเลยดีกว่า ใช่บวกกับอยากต่อยอดให้น้องด้วยซึ่งหมูแดงของน้องก็อร่อยจริงก็อยากให้ ลูกค้าเก่าที่ชื่นชอบใช่ซึ่งแต่ก่อนหน้านี้คือลูกค้าเก่าเยอะมากที่ชื่นชอบก็สามารถกลับมากินได้เหมือนเดิม
แต่พอเรามาทำของกินอย่างเงี้ยเราต้องแบบว่าละเอียดมากขึ้นหรือว่าต้องระมัดระวังอะไรมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยกลัวมันจะเป็น drama อะไรมาอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ระมัดระวังมากขึ้นคือไม่ว่าจะทำอะไรเราก็ระมัดระวังอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาด
แล้วก็แก๊ส
เรื่องของรสชาติอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหลิงรู้สึกว่ารอบนี้หลิงก็ทำเต็มที่แล้วก็หวังว่า คนที่บริโภคลูกค้าจะชอบ
สำหรับร้านนี้ร้านที่เพิ่งเปิดใหม่รอบนี้เปิดมาประมาณกี่วันนานแค่ไหน
เพิ่งเปิดมาประมาณน่าจะเกือบอาทิตย์ได้แล้วค่ะ
feedback เป็นยังไงบ้าง
feedback เหรอคะก็ ก็ดีนะคะเห็นบอกว่าอร่อยเหนียวนุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันแรกก็อาจจะรอคิวนานหน่อยซึ่งเราวันที่2เราก็ได้แก้ไขจุดนั้นไปแล้วใช่เพราะว่าต้องขอบคุณแฟนๆที่คอยแบบกดสั่ง ทำให้ระบบอาจจะขัดข้องนิดหนึ่งเพราะว่าคนเข้ามากดสั่งเยอะมาก
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามแก้ไขจุดนั้น
แต่เราก็คือดู
ใช่
feedback จากลูกค้าแล้วก็มาปรับปรุงเรื่อยๆใช่ไหมดิ
ใช่ใช่
ทีละอย่าง อ่ะ เอายัง อ่ะล่าสุดไปทานข้าวกับพี่แอนมาแล้วมันก็มี fake news ขึ้นมาเหมือนเราล้อเลียนเรื่อง
ค่ะ
Cat Piece
เออ
เออหลิงเห็นข่าวแล้วอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะก็เห็นข่าว ก็ เออแต่เราก็แค่ทานข้าวเฉยๆ
อืม
อืม นั่นแหละก็ไม่รู้จะพูดว่าไงเพราะว่าก็คือ ข่าวที่เราไม่เห็นอะเพราะว่ามันคือข่าวที่ไม่จริง
อืม
แล้วเราก็ไม่เห็นใน social ก็เลย ไปกินข้าวปกติ แล้วบวกกับมี
ก็คือ
เขาเรียกว่าไดไอซ์
อา
ซึ่งเราก็ไม่ได้มีเจตนาไปล้ออะไร
เรานอยไหมที่แบบอยู่ๆแบบมันก็โดนไปโยงไปนู่นไปนี่ดึงให้มันเป็น
เออมันก็มี fake news ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
drama เสียงั้น
อืม ส่วนตัวหลิงไม่ค่อยเท่าไรเพราะว่าหลิงรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่จริง
อืม
ใช่ก็เลยไม่ได้นอยมากแต่ส่วนตัว ใช่หมายถึงว่าแบบพอได้พูดคุยกันกับคนดิวกับพี่แอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต่างคนต่างเขาเรียกว่าให้กำลังใจกันและกัน
ตอนที่เป็นประเด็นขึ้นมาเราได้คุยกับพี่แอนยังไงบ้างตอนนั้นแบบตกใจมากเลยหรือว่าพี่แอนว่าไงมาบ้าง
ใช่พี่ แอนก็โทรมาถามว่าตกใจไหมเป็นไงบ้างซิ ซึ่งพี่แอนจริงๆก็ตกใจพอสมควรคือต้องเข้าใจว่าพี่แอนก็เป็นเจ้าหญิง
ในวงการ
แห่งวงการใช่เขาก็ไม่เคยโดนอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจได้ค่ะ
เพราะเหมือนพี่แอนก็คือจะโดน social เข้าไปถล่มในแบบว่าในคอมเมนต์ในอะไรอย่างเงี้ยเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่โดยพี่แอนก็ตอนแรกๆก็ยังไม่ทราบเหตุผลก็เลยตกใจ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะเพราะว่า
อืม
รู้ว่าเป็นข่าวที่แบบไม่จริง
เป็นความเข้าใจผิดเนาะ
เป็นความเข้าใจผิด
แล้วในคอมเมนต์มีอะไรดราม่ามีเห็นบ้างไหม
เอาจริงๆไม่เห็น
ที่มันหนักหนา
ไม่
คอมเมนต์
แต่เห็นเป็นข่าวแล้วใช่ไหม
ใช่เห็นแค่ข่าวไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะแล้วก็ไม่ได้ไปอ่านด้วย
อืม ไม่อยากให้บิดเบือน ไม่อยากให้บิดเบือน
อืม
แฟนคลับให้กำลังใจยังไงบ้าง
แฟนคลับให้กำลังใจเหรอ หลิง ไม่รู้หลิงไม่ได้เข้าไปอ่านหมายถึงว่าแบบ เออ เพราะว่ามันเป็นข่าวไม่จริงอะแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจล้อคนตายหรือว่าอะไรใดๆก็เลย ให้ผ่านๆไปอะไรที่ไม่จริงก็
ก็คือเขาก็ support เราตลอด
เขาก็ support เราตลอดค่ะไม่ว่าจะเกิด
หญิงอยากจะบอกอะไรไหมบางคนแบบช่วงนี้มันเสพข่าวเนาะบางคนก็มีเสพทั้งข่าวจริง fake news อะไรอย่างเงี้ยบางคนแบบมันต้องเลือกเสพข่าวยังไงกับ กระแสในปัจจุบัน
อืม จริงๆคือต้องบอกว่าสมัยนี้แบบ มีทั้ง Fake News มีทั้งข่าวจริงอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำให้ไปดูแหล่งข่าวที่แบบเชื่อถือได้ ใช่ แนะนำดูก่อนว่าแหล่งข่าวมาจากไหนแล้วดูหลายๆสื่อว่าเออมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
ซีรีส์เหรอ
ใช่ให้ไตร่ตรอง
โอเค โอเค
มากกว่านี้
โอเค
ที่สนุก
ซีรีส์เป็นไงบ้างคะตอนนี้
เออเป็นยังไงบ้าง
ซีรีส์
กระแสดีเลยกำลัง
เพียงเธอใช่ก็กระแสดีค่ะแล้วเราก็ชื่นใจว่าเออคนดูเยอะแล้วก็ชอบ
อ่ะ
ก็หายเหนื่อย คนที่ติดตามซีรีส์เพียงเธอด้วยนะคะ
มัน
อาทิตย์นี้น่าจะ EP 5แล้ว
เออ
EP ที่ห้าบูบูระห่ำเลย EP ที่แล้ว
ค่ะ
บูบูระห่ำเลยนะคะ EP ที่แล้ว
บูเยอะใช่ถือว่าเยอะไหมก็ไม่น้ำจิ้มมีเยอะกว่านี้ค่ะ
เยอะกว่านี้
ใช่
มีคนตั้งฉายาพี่หลิงว่าเป็นหลิงเต๋อหัวด้วย
หลิงตัวเหรอ
ในเน็ตอะ
น่าจะ น่าจะก็
รู้สึกยังไง
แต่ว่าเออถามว่าเรา ดีใจไหมก็ดีใจเพราะว่าเราก็ทุ่มเทให้กับแอคชั่น ใช่ เป็นครั้งแรกที่หลิงมาเล่นบทแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้า feedback กลับมาดีหลิงก็ดีใจ
พอมาเป็นนี้แนวนี้เราต้องฟิตตัวเองยังไงบ้างเพราะมันแบบต้องแบบโอ้ใช้พลังเยอะ
ใช้พลังเยอะใช่ค่ะมันมีวันหนึ่งที่แบบหลิงตื่นมาหน้าบวม พอแอคชั่นปุ๊บหน้าตอบเลย
อ่ะ
<laughs> ก็ไม่มีเลยคือโดยปกติหลิงเป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้แบบดูแลตัวเองมีอะไรเป็นเพิ่มมาพิเศษ
อืม
เพียงแต่แค่กินให้ถึง กินให้พอ กินให้อร่อย มีความสุข แล้วก็บูต่อได้ค่ะ
พอมันบูเยอะๆอย่างเงี้ยเราต้องระวังตัวเลยไหมบางทีแบบกลัวมันแบบอุบัติเหตุหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
กลัวใช่
อย่างหน้าสวยๆของเราไงอะไรอย่างเงี้ย
คือสวยอะไม่กลัว เพราะเรามีเฮล่า
อ่า
กลับด้าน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 
ผิดด้านเอาใหม่
เอาใหม่
กลับด้าน
เฮล่า
เอ
เออ
อ่า
อ
นี่รู้สึกไงบ้างที่ตอนนี้คนหรือว่าเด็กๆหรือว่าดารานักแสดงเองก็เห็นเราว่าเป็นต้นแบบของความสวยสวยแบบ
สวยไม่กลัวค่ะ
ใช้เป็นเล็บใช้เป็นเล็บ
ออร์แกนิกอะไรเงี้ยเออ
reference
บางคนบอกว่าเราเบ้าหน้าฟ้าประทานอะไรเงี้ยหลิงรู้สึกไงบ้าง
ไม่ขนาดนั้นค่ะ ใช่ แค่รู้สึกว่าเราใช้เฮล่า <laughs> ไม่ได้รู้สึก
พอมีคนมาชมเราบ่อยๆว่าผู้หญิงสวยอะไรเงี้ยมาอวยเรารู้สึกเขินไหม
ไม่ ไม่ เรา เขินนะเขินเพราะว่าคนชมสวยเนาะเวลาเราโดนชมเราก็เขินแต่ว่าหลิงไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองสวยขนาดนั้น
อืม อ่า
ใช่ก็คือแต่ละคนมีความสวยในแบบที่ตัวเองเป็น
อ่า
อย่างที่หลิงเคยบอกแหละใช่ก็ขอบคุณทุก คำชม
อย่างพี่โอปอหรือจริงๆมัน
<laughs>
<laughs>
ปฏิเสธยากไหมเพราะว่าเราจริงๆหลักฐานมันอยู่ที่หน้ามันก็สวยจริง
อะไรนะคะ
จริงๆมันก็สวยจริงเพราะหลักฐานมันอยู่ที่หน้า
เออปฏิเสธยาก
ไม่จริง
สวย
ใช่ ก็ไม่ขนาดนั้นค่ะ ใครที่คิดว่าแบบทำหน้าเหมือนหลิงก็คิดดีๆนะ คิดแล้วคิดอีกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องถาม
หลักฐานความสวยไง
ใช่เรา
สวยเพราะอะไรนะ
หลักฐานความสวยไง
เฮล่า
<laughs>
ดื่มน้ำวันละ8
เวลา
แก้วใช่ไหมคะหลิง
ดื่มน้ำใช่วันละ8 แก้วน้ำดื่มยังไม่ได้เข้าเลย
ดื่มน้ำวันละ 8 ชั่วโมง
น้ำหนึ่งยังไม่เข้าเลย
น้ำดื่มยังไม่เข้า
เอาไม่เข้าเลยเหรอ
เอาละเหลืออะไรนะเหลืออะไรนะ
น้ำเปล่า
อ่าน้ำเปล่า
น้ำเปล่ายังไม่เข้าเลย
คนนี้ คนนี้แปดกะละมัง
เออไม่เห็นเท่ากันเลยแปลกๆ
ไม่ดื่มทำไม่ได้ลงไปแช่ โอเคไหมโอเคค่ะ
เอ
หลิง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 ขึ้นชั้นบนก็ได้
ระวังนะ
อ่ะ อ่ะมอง